ครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ผมในวันนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงตระกูลอนูบิสกันนะครับเนื่องจากว่าธงประจำเดือนสิงหาเนี่ยเขาแจกในเรื่องของอนูบิสธาตุลมมาเนาะแล้วทีเนี้ยอนูบิสลมมันค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะเป็น monster เฉพาะทางแล้วก็ rune ต้องถึงนิดหน่อยนะครับถึงจะเก่งนะครับผมทีเนี้ยผมก็เลยอยากจะมาลองเสนออ่าอนูบิสหลายๆตัวดูว่าเอ้ยเพื่อนๆชอบตัวไหนยังไงบ้างนะครับผมอ่ะอันนี้เท่าที่ผมสัมผัสใช้งานจริงแล้วก็บวกกับโดนกระทืบจริงๆนะครับก็จะได้รู้ว่าอนูบิสตัวไหนแบบเฟี้ยวฟ้าวมากๆนะครับผมอ่ะอนูบิสตัวแรกเลยครับอนูบิสไฟนะครับเป็น monster สาย support นะครับหรือสายสนับสนุนนั่นเองครับเป็น monster ที่เก่งมากนะครับเก่งใน Sig War Guild War มากๆสำหรับเพื่อนคนไหนที่จะโดดเข้ามา content ใน Guild War Sig War เนี่ยผมแนะนำให้ปั้นเลยนะครับเป็นตัวที่เก่งโคตรๆนะครับด้วย skill lead ของน้องเนี่ยเป็นการเพิ่มความเร็วให้กับพรรคพวกแบบ lead all นะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ skill ที่หนึ่งของน้องครับผมเป็นการโจมตี แล้วก็มอบ buff ในเรื่องของ buff ไม้กางเขนหรือ buff ห้าม heal เนี่ยไปจำนวนสอง turn skill เนี่ยมันจะขึ้นแรงขึ้นตามความเร็วด้วยยิ่งเร็วยิ่งแรงอะไรประมาณนั้นนั่นเองครับ skill ที่สองครับจะเป็นการโจมตีสร้างความเสียหายตาม max เอช พี สูงสุดของเราเอาอารมณ์ประมาณว่ายิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงนะครับ skill เนี่ยจะทำความเสียหายเพิ่มขึ้นแบบ ถ้าสมมติว่าเลือดศัตรูเหลือน้อยๆนะมันจะตีแรงมากนะครับตัวนี้เป็นตัวที่โดดทีแล้วแบบหน้าสั่นเลยนะครับผมแต่ว่า skill เนี้ยมันไม่ได้มีความพิเศษแค่ว่าเลือดน้อยแล้วตีแรงนะมันมีความพิเศษที่ว่าเราจะตีแล้วดูดเลือดด้วยนะครับผมคือถ้าในกรณีที่อ่าเราฟาดไปแล้วแบบเจอ damage เต็มๆเราฟาดแบบโดน damage เต็มๆนะบอกเลยว่าเลือดเราจะเด้งกลับมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมเนี่ยมันบอกว่า อ่าจะฟื้นฟู เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากความเสียหายเน้นนะครับว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปกติ monster ตัวอื่นจะเพียงแค่สามสิบนะครับอันนี้โดดไปทีฟาดสาม ห้าสิบ ห้าสิบคือเยอะมากนะครับผมคือแบบแทบครึ่งหนึ่งของ damage ที่เราทำได้นะครับก็ส่วนมากนิยมผมเห็นเขานิยมใช้กันจะเป็น อี เอ็กซ์ Will หรือเป็นไม่ใช่ อี เอ็กซ์ Will สิ อี เอ็กซ์ Nemesis นะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของ Stun Nemesis หรือ Stun Counter ก็เจอเยอะเหมือนกันครับเป็น monster ที่เล่นได้หลากหลายมากๆส่วนตัวผมใส่เป็น Swift Neme นะครับด้วยความที่ว่า rune ไม่ถึงนะจ๊ะ rune บ่ฮอดนะครับผมแล้วก็ skill ติดตัวของน้องครับผมการคือทุกครั้งที่น้องได้ turn เนี่ยน้องจะเป็นการสร้างโล่ให้กับมอนที่เลือดน้อยที่สุดนะครับผมโล่นั้นน่ะจะมีค่าของโล่จะเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี สูงสุดของอนูบิสนะครับยิ่งเอาง่ายๆคือยิ่งเลือดอนูบิสเยอะโล่ก็จะยิ่งแข็งนั่นเองนะครับผม ตัวนี้เล่นได้หลากหลายมากไม่ stun เอ่ย อี เอ็กซ์ เอ่ยนะครับ Nemesis อย่างเงี้ยส่วนมากผมเจอที่ผมรู้สึกผมเกลียดที่สุดเลยนะ อี เอ็กซ์ Neme ครับเพราะว่ามันโดดทีแบบ <laughs> จะโดดขนาดนี้ก็เอาเกมไปเล่นคนเดียวนะลูก ต่อมาครับในเรื่องของอนูบิสธาตุน้ำครับอนูบิสน้ำเป็น monster สายโจมตีที่เก่งมากนะเก่งมากๆแต่ด้วยความที่มัน build rune ค่อนข้างยากด้วยค่า status ของ เอ ที เค ที่ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับผมถือว่าน้อยนะดังนั้นในการทำ rune อะไรหลายๆอย่างจะทำยากนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่า speed นี่ใช้ได้เลยนะแต่ว่ามันหนักไปที่ เอ ที เค เอ ที เค มันน้อยใช่ไปหน่อยเฉยๆนะครับผมแล้วก็ lead นะครับผมเป็น lead ต้านทานในเนื้อหากิลนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อพิเศษของอนูบิสธาตุน้ำก็คือ skill สามของน้องครับ skill ติดตัวนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องฆ่าตัวที่สามารถชุบได้ตัวอย่างเช่นฟินิก หรือฟินิกไฟหรือในเรื่องของเฟรรี่คิงน้ำเนี่ยพวกที่มันตายเกิดเนี่ยพวกนี้มันจะไม่สามารถตายเกิดกลับมาได้ตัวอย่างเช่นเราฆ่าอ่า ฟินิกไฟเราต้องรี skill ติดตัวมันก่อนใช่ไหมเอ่ยถึงจะสามารถฆ่ามันใน turn เดียวจบนะครับผมแต่ว่าถ้าในกรณีที่อนูบิสธาตุน้ำฆ่าเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรี skill เลยขอให้อ่ามันตายใน turn ของอนูบิสธาตุน้ำเนี่ยโอเคแล้วมันไม่สามารถเกิดได้แล้วครับผมถือว่าเป็นตัวที่โกงมากนะ skill ติดตัวคือเหมือนกับเอามาฆ่าตัวที่แบบสามารถตายเกิดได้เลยอ่ะมันเป็นตัวที่แบบโกงมากๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นถ้าเราสามารถฆ่าได้นะครับผมมันจะได้รับ buff ปีกนะครับเป็น buff ตายเกิดใหม่นั่นเองนะครับผมสอง turn นะครับเป็น buff ที่ขี้โกงมากใช้คำว่าขี้โกงเลยนะครับถ้าสมมติว่าเราฆ่าอนูบิสธาตุน้ำตอนที่มันมี buff buff อ่า buff ชุบชีวิตอยู่เนี่ยมันก็จะกลับมาเกิดใหม่นะครับผมคือ ค่อนข้างโกง แค่ <laughs> skill ติดตัวยังโกงขนาดนี้เลยแต่ว่ามัน build rune ยากนิดหน่อยนะครับเพราะว่า เอ ที เค พื้นฐานมันน้อยนะครับ skill สองครับเป็นการโจมตีสามครั้งนะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะประทับตา ไอ้ buff เนี้ยมันจะทำให้ damage เราเพิ่มแรงขึ้นนะครับมันจะเบากว่าก่อแตกนะครับผมแต่ว่าจะจะแรงกว่าตีธรรมดาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมความเสียหายจะเพิ่มขึ้นตามเลือดศัตรูที่เหลือน้อยลงนะครับถ้าเรายัด artifact ก็ใส่ประมาณว่ายิ่งเลือดศัตรูน้อยยิ่ง damage เพิ่มอะไรประมาณนี้จะดีมากๆเลยเพราะว่าตัวนี้จะค่อนข้างเก่งกับพวกที่แบบเลือดน้อยๆถ้าจะเล่น rune การทำ rune combo จริงๆเนี่ยผมแนะนำให้เป็นตัวช่วงประมาณเกือบ late game หรือไม่ก็ประมาณไม่ใช่ late game สิเป็นตัวแคบสุดท้ายของ combo เลยถ้าเป็นตัวสุดท้ายได้ก็ดีแต่ว่าพยายามอย่าให้โดนแทรกนะครับอืมเป็นตัวที่เล่นมันอยู่เหมือนกันแต่ผมไม่ได้ปั้นนะเพราะว่าอ่าส่วนตัวไม่ได้มีนางเป็นแบบกิจจลักษณะมากนะครับก็คือกินไปแล้วเอาง่ายๆนะครับผมแล้วก็ skill ที่หนึ่งครับเป็นการโจมตีสองครั้งครับพร้อมกับห้าม heal ศัตรูสอง turn นะครับผมความเสียหายจะเพิ่มขึ้นตามเลือดศัตรูที่น้อยลงไปอันนี้แบบทำ rune ง่ายมากทำ artifact ง่ายด้วยนะครับผมก็ยัดยัด artifact ทั้งสองข้างประมาณว่าเลือดน้อย damage เพิ่มประมาณนั้นเออประมาณว่าเลือดศัตรูน้อย damage จะเพิ่มนะครับทำง่ายมากแล้วก็ใส่ artifact ใส่ เอ ที เค นะครับผมแล้วก็เลือดไม่ต้องเยอะมากก็ได้เพราะว่าตัวนี้มันมีอ่า support ในเรื่องของการชุบชีวิตในตัวด้วยนะครับคือมันขอให้มันฆ่าใน turn ของมันเนี่ยมันจะได้ buff buff ตายเกิดมาแล้วนะครับค่อนข้างเล่นง่ายมาก rune ที่แนะนำครับเป็น rune damage เลยหรือเป็น อี เอ็กซ์ ก็ได้นะครับทำไมต้องใส่ X ด้วยในกรณีที่เราฆ่าไม่ตายใน turn เดียวเราก็สามารถหวัง อี เอ็กซ์ กลับมาได้นั่นเองครับแต่ว่า อี เอ็กซ์ ผมว่าไม่ต้องใส่ก็ได้นะใส่เป็น damage ดีกว่านะครับ อี เอ็กซ์ View อย่างเงี้ยหรือเป็น อี เอ็กซ์ Crit Rate ก็ได้นะครับแต่ผมชอบเป็นเชิง อี เอ็กซ์ View มากกว่านะเพราะว่ามันสามารถกัน เขาเรียกว่ากันในเรื่องของ buff ต่างๆในช่วง turn แรกได้ค่อนข้างดีถ้าคนที่ทำ speed ไม่ได้แบบเรียงชิดติดกันมากนะแนะนำเป็นวิวดีกว่านะครับเพราะว่าจะสามารถเล่นได้ค่อนข้างง่ายกว่านะครับผมต่อมาครับในอารูบิทธาตุลมกันนะครับ monster ที่กำลังจะแจกเร็วๆนี้นะครับผมด้วยความพิเศษของน้องนะครับ skill ที่สามของน้องเนี่ยจะเป็นถ้าในกรณีที่น้องตายไปนะครับน้องจะเป็นการเกิดขึ้นมาพร้อมกับเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือเกจจะเต็มหลอดนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเกจเต็มหลอดไม่ใช่ว่าเราไปแทรก turn เขานะมันก็จะเรียงตาม speed ในระบบของเกมอยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้มัน ตายเกิดขึ้นมาปั๊บแล้วได้เกจหรือได้ turn ทันทีเนี่ยแนะนำให้ใส่เป็นเนมิซิสนะครับผมใส่เป็นเน เนมิซิสหนึ่ง หนึ่งเซตหรือเป็นทั้งสามเซตก็ได้นะครับแต่ผมว่าใส่เป็นเนมิซิสเซตเดียวแล้วก็เป็น อี เอ็กซ์ จะดีกว่านะครับเพราะว่าน้องค่อนข้างปวดมากแล้วก็ถ้าเรา อี เอ็กซ์ เนี่ยแป๊บๆมันก็จะได้ตายเกิดอีกรอบนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะคือเขาเขียนมาบอกอยู่นะครับว่าสามารถสะสมได้มากสูงสุดสามครั้ง มันเหมือนกับประมาณว่าเราจะตายเกิดได้แค่สามครั้งเท่านั้นนะครับผมก็ ค่อนข้างทำใจนิดนึงนะมันมีเงื่อนไขเข้ามาครอบด้วยนะครับผมตรงนี้นั่นเองนะครับผมแต่ผมพูดก่อนว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยเจออนูบิสธาตุลมสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ย ไม่การันตีเน้นนะครับว่าไม่การันตีว่ามันเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าว่ามันจะจำกัดการตายเกิดแค่สามครั้งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ลองใช้งานแล้วรู้สึกว่าเออมันเป็นแบบนั้นจริงช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผมคือส่วนตัวไม่ทราบจริงๆนะครับผมอ่ะแล้วก็ skill ที่สองของน้องครับเป็นการโจมตีสามครั้งครับมีโอกาสที่จะติดสถานะเหม่อลอยนะครับสถานะเหม่อลอยคือสถานะที่ buff ติดตัวจะไม่ทำงานนั่นเองครับปกติเนี่ยมันจะหา buff พวกนี้ได้จากอีฟีดไฟเว้ยหรือไม่ก็ไดแอดธาตุน้ำเนี่ยแต่ว่าอนูบิสลมก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ skill ต่อมาเอ่อในเรื่องของความเสียหายต่อมาคือแจกในเรื่องของ buff ประทับตา buff ประทับตาเนี่ยจะทำให้ damage ของเราจะเข้าแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม skill ที่หนึ่งของน้องครับเป็นการโจมตีแล้วก็อ่าห้าม heal ศัตรูสอง turn นั่นเองครับต่อมาครับ monster โคตรโกงนะครับผมอานูบิสธาตุแสงครับเป็น monster ที่ผมแบบเกลียดมากๆแล้วก็รู้สึกว่ารำคาญมาที่สุดแล้วเป็นตัวที่แบบโกงไม่รู้จะเรียกว่าโกงยังไงแล้วนะครับเรื่อง skill ที่สามของน้องเนี่ยจะเป็นการ heal นะครับผมเป็นการถอนเอฟเฟกต์แดงทั้งหมดออกจากพรรคพวกนะครับพร้อมกับ heal ให้กับพรรคพวกตัวละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์มึงถอน buff ด้วยคือบ้าบอ speed ต้นคือร้อยหนึ่งคือมันเร็วมากซึ่งเป็น monster สาย support ที่หนึ่งเลย status ถือว่าสวยมากนะครับผมแล้วก็ skill สามคือครอบคลุมมากๆนะครับคือล้าง buff heal นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับผมน้องจะฟื้นคืนชีพให้กับพรรคพวกที่ตายไปแล้วเนี่ยพร้อมกับเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มีเงื่อนไขอยู่ว่านะครับผมอ่าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องฟื้นคืนชีพหรือน้องอ่าเขาเรียกว่าไงชุบชีวิตให้กับพรรคพวกเนี่ยน้องจะเป็นการเพิ่ม cooldown ไปนะครับผมสอง turn นะครับปกติถ้าเรา heal เฉยๆนะถ้ากิน skill เต็มจะอยู่ที่สี่ turn แต่ถ้าเราไปเป็นชุบไปด้วยเนี่ยมันจะอยู่ที่หก turn นั่นเองนะครับผมนานไหมผมบอกเลยว่าไม่นานว่าผมเจอมากับตัวมึงชุบซะแบบให้กูเริ่มเกมคนเดียวได้ไหมเนี่ยเออคือแบบชุบจนผมแบบพอกดออกให้ก็ได้เออ rune ที่แนะนำนะครับเป็น อี เอ็กซ์ Nemesis นะบอกเลยว่า rune เซตนรกนี้แบบ รำคาญมันมากนะครับผมมึงจะชุบอะไรกันนะกันหนาถามจริงอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ skill สองนะครับเป็นการโจมตีศัตรูสามครั้งครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ติดสถานะประทับตาสอง turn นะครับความเสียหายจะเพิ่มขึ้นกับเลือดศัตรูที่น้อยลงนะครับอารมณ์ประมาณว่าเลือดน้อยตีแรงอะไรประมาณนั้นนะครับผม skill ที่หนึ่งครับเป็นการโจมตีแล้วก็ห้าม heal สอง turn นั่นเองนะจ๊ะ อ่ะต่อมาครับ monster ธาตุมืดนะครับเป็น monster ห้าดาวแสงมืดที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่แต่ถามว่ามันเก่งไหมก็ก็ได้อยู่ครับแต่มัน ไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามันใช้งานออกแต่ยากๆนิดๆนะครับแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่แต่จริงๆมันเก่งอยู่นะครับบางเกมมันก็ได้อยู่นะครับอ่ะเราอธิบายกัน skill สามของน้องนะครับผมจะเป็นการโจมตีอ่า monster ทุกตัวเลยนะครับเน้นนะครับผมและสร้างความเสียหายตาม เอช พี ของตัวเองอารมณ์ประมาณว่ายิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงนั่นเองนะครับผมและจะแจกในเรื่องของ buff ผลึกนะครับผมเป็นเวลาสอง turn ไอ้ buff นรกเนี่ยมันทำให้เรา เราโดน damage แรงขึ้นนะครับผมก็ประมาณว่าถ้ามี buff นี้บนหัวนี่ก็เข้าใจเลยว่าเกือบคล้ายๆกับเกราะแตกแต่จะเบากว่านิดหน่อยนะครับผม คือที่สำคัญเป็นที่สำคัญเลยนะมันจะเป็นการสร้างเกราะเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าในความเสียหายที่เราทำได้อารมณ์ประมาณว่าถ้าเราทำ damage ได้แรงเกราะมันก็จะหนาอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าผมแอบค่อนข้างเครียดกับ skill ติดตัวของน้องคือมึงยาวไปไหนเนี่ยเออนะครับผมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับผมถ้าในกรณีที่อ่าตัว พรรคพวกนะครับตายอยู่ในสนามตายนะเน้นว่าตายนะน้องจะถูก skill เนี่ยจะถูกอ่า reset cooldown ทันทีก็คือประมาณว่าจะไม่มี cooldown นั่นเองเน้นต้องเพื่อนตายด้วยนะครับผมคือมันเป็นตัวที่ผมมองว่าเอ้ย skill passive มันไม่ค่อยสอดคล้องกันสักเท่าไหร่คือต้องให้เพื่อนเราตายก่อนเหรอหรือทำทำไมถึงต้องแบบ ต้องต้องให้เพื่อนเราตายถ้าเป็นศัตรูตายเนี่ยผมจะว่าไปอย่างนะอันนี้เป็นพรรคพวกเราตายแสดงว่าคือเราต้องเสียสละใช่ไหมและทีเนี้ยแบบในกรณีที่เราเกมเสียเปรียบตัวนี้มันก็ไม่ได้แบบมาพลิกสถานการณ์สักเท่าไหร่เข้าใจ feel ไหมเอ่ยคือถึงแม้ว่าจะทำ damage ได้สามารถสามารถ support ตัวเองได้ก็คือการสร้างโล่ได้เงี้ยแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามันทำ damage ตาม เอช พี สูงสุดของตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าค่าพวกดามง damage เนี่ยอาจจะไม่กระทบสถานศัตรูสักเท่าไหร่หรือเปล่าเอ่ยก็เลยรู้สึกว่า skill passive เนี่ยมันไม่ค่อยสอดคล้องสักเท่าไหร่แต่ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้เป็นเพียงแค่ความเห็นส่วนตัวนะครับเน้นนะครับเน้นย้ำๆเลยว่าความเห็นส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่ make sense แค่นั้นเองนะครับผม skill ที่สองครับคล้ายๆกับอนุบิธาตุไฟเลยครับโจมตีศัตรูแรงตาม max เอช พี สูงสุดของตัวเองและฟื้นฟูอ่า เอช พี ของพรรคพวกโอ้ อันนี้เป็นการ heal ให้กับ monster ทุกตัวในสนามเลยเหรอเฮ้ยอันนี้ใช้ได้อยู่นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งสถานะ เอช พี ของศัตรูแย่แย่เท่าไหร่นะครับ damage ก็จะแรงเพิ่มขึ้นถือว่า work นะ skill สองเนี่ยเป็นการ heal ให้กับ monster ทั้งหมดเลยนะครับถือว่า work มากอ่า heal เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage ที่ทำได้อารมณ์ประมาณว่ายิ่งตีแรงก็ยิ่ง heal แรงนั่นเองครับแล้วก็เงื่อนไขการใช้ skill สองคือเลือดน้อยตีแรงอะไรประมาณนั้นนะครับและ artifact ง่ายมากครับผม skill ที่หนึ่งครับเป็นการโจมตีแล้วก็ข้าม heal ศัตรูสอง turn นะครับผมก็สำหรับตระกูลอนูบิสประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับส่วนตัวเนี่ยถ้าที่ผมชอบมากๆถ้าเรียงตามความเก่งนะผมชอบธาตุแสงเนี่ยคือ number one เลยนะครับธาตุแสงคือผมโนให้โนหนึ่งเลยเพราะว่าเท่าที่เจอมาตอนนี้เก่งมากๆนะครับเพราะว่ามันไปได้หลากหลาย content Arena Guild War Sig War อาร์ ที เอ แล้วก็สามารถลงในเรื่องของสามหัวได้ด้วยนะครับต่อมาครับผมให้นี่ อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของอนูบิสธาตุธาตุไฟนะครับ เน้นต้องเป็น อี เอ็กซ์ เท่านั้น อี เอ็กซ์ Nemesis นะครับผม เท่าที่ผมเจอมา อี เอ็กซ์ Nemesis คือโคตรป่วน skill สองโดดทีแบบ คือ skill สองถ้ากิน skill เต็มเนี่ยจะ cooldown แค่สอง turn แล้วมันจะ heal ตัวเองแบบเรื่อยๆด้วย แต่ว่าการใส่ อี เอ็กซ์ Nemesis เนี่ย rune ต้องถึงด้วยนะครับ คือต้องมี damage ต้องมี speed ต้องมีค่าความถึกที่ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ เป็นตัวที่ทำ rune ยากมากๆ แต่ต้องบอกก่อนว่า very good นะครับผม ก็ชอบชอบ อี เอ็กซ์ Neme นะครับผม เป็นตัวที่แบบ very good มากๆเลยนะครับ ต่อมาที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของอนูบิสธาตุน้ำทำไมผมถึงชอบตัวนี้มากนักนะครับผม เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็น monster เฉพาะสายจริงๆ ก็คือต้องฆ่าพวกพวกที่ชุบและเกิด แล้วด้วยความที่มันเป็นธาตุน้ำเนี่ยมันผมจะว่าไงดีวะ ผมถูกชะตากับธาตุน้ำมากนะครับ เพราะว่าส่วนมากตายเกิดจะมีแค่ธาตุน้ำกับธาตุไฟนะ สังเกตได้เลย ไม่รู้สิผมนึกออกอยู่ สองตัว Fairy King ธาตุน้ำกับฟินิกไฟเงี้ย นึกแค่ สอง ตัวเท่านั้นนะครับผม ต่อมาผมให้ในเรื่องของธาตุมืดนะ ด้วยความที่ผมเองไม่ค่อยเจอด้วยแหละ เอาอันดับแรกคือประสบการณ์ในเรื่องของการโดนตีธาตุมืดยังน้อยอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยให้คะแนนมากไม่ได้ เพราะว่าเราประสบคบเจอได้น้อยมากๆ ค่าประสบการณ์เรายังน้อยอยู่ครับผม เดี๋ยวโดนกระทืบมาเยอะๆ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าเท่าที่อ่าน skill มาก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ว่าแอบแค่แบบสงสัยกับ skill สาม passive มันรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่ขัดแย้งกับตัว damage ตัว skill สองกับ skill สามมากพอสมควร skill สามคือต้องให้พวกเราตายถึงจะแบบเป็นการ reset skill แล้วแบบเอี่ยงวะ คือต้องให้พวกตายก่อนเหรอ คือมันไม่ค่อย make sense สักเท่าไหร่ ถ้าสมมติฝั่งศัตรูตาย reset skill เนี่ยน่าจะน่าจะโกงมากๆเลยนะครับ อันนี้แบบทั้งๆที่เป็น monster ห้าดาวผมรู้สึกว่าเงื่อนไขมันเยอะไปหน่อยนะครับผมอ่ะต่อมาครับเป็นธาตุลมนะครับธาตุลมทำไมผมถึงให้เป็นอันดับสุดท้ายนะครับผมด้วยความที่อย่าลืมไปนะครับว่ามันเป็น skill ติดตัวนะครับแล้วก็มันอาจจะโดนบล็อก passive หรือโดนรี skill เงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบมีความเสียหายมากๆอาตัวอย่างเช่นถ้าอีฟีดไฟบล็อก passive มาปั๊บเนี่ยเรียบร้อยเลยนะเหมือนกับยืนโง่ๆ feel ประมาณนั้นเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราสามารถครอบปีกหรือมีตัวที่สามารถแบบดำเนินการหรือตัวที่แบบ combo คู่กับมันได้ ผมว่าก็เป็นตัวที่โกงอยู่พอสมควรอ่าอนูบิสธาตุลมเนี่ยส่วนตัวนะค่าประสบการณ์ผมยังน้อยอยู่ดังนั้นเนี่ยอาจจะรีวิวได้ไม่เต็มปากมากนักว่ามันเก่งหรือมันโกงสักเท่าไหร่ อาจจะรีวิวได้ไม่เต็มปาก แต่เท่าที่อ่าน skill มาก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับไม่ได้น่าเกลียดเลยถือว่าน่าเล่นมากๆด้วยนะครับเพียงแค่การทำ rune การการทำทีมอาจจะมีเงื่อนไขที่เยอะแทรกขึ้นมาอีกแค่นั้นเองนะครับก็ลองไปตัดสินใจดูว่าเพื่อนๆชอบตัวไหนที่สุดนะครับที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะว่าชอบตัวไหนที่สุดและรู้สึกว่าตัวไหนกวนตีนที่สุดในเกมเกมนี้นะครับผม